เออหน้าต่างก็เปิดละไว้
สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
ไม่เป็นคนเฮา
มาแนะนำสูตร
อืม
วันนี้มาเอาสูตรยายจวนผมนะครับน้ำไม่จัน นี่เป็นหวายนะครับหางหวายดูหวาย
ความมา ความเก่งนะ
เขาจะแกงใส่ถั่วแปบนะครับ อันนั้นก็มีนะครับผัก มีเห็ดนะครับเห็ดหูหนูเห็ดขอนขาว มีชะอมนะครับหรือผักละนิดหน่อย นะครับนี่เขาจะใส่ ปลาดุก เป็นปลาดุกนะครับ
เก่งหกเลยนะ
อืมตอนนี้มาดูน้ำพริกนะครับมีพริกแห้ง ตะไคร่นี่เขาจะเอาใส่ กับแกงเลยนะครับเขาบอกบะโคก นี่ปลาร้านะครับปลาร้าน้ำ กะปิ กระเทียมหอมแดงนะครับ
ห้องมีแม่เห็น
เกลือเออแค่นี้นะครับ
เป็นรถใหญ่
สูตรทำน้ำพริก แกง หวายหรือแกงหางหวายนะครับ อันนี้เราใส่ผักไปสักหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราทำน้ำพริกก่อนนะครับ อ่าทีนี้ยายก็เอาพริก
พริก
ครับ
หอมขาวหอมแดง
ครับ
ๆไปเก็บมาจริงๆ
เกลือ
ครับ
กะปิ
ครับ
ปลาร้า ตะไคร้เดี๋ยวใส่กับมะรุน
อืม อืมนี่เอาสูตรยายจวนนะครับ ทำน้ำพริกก่อน อ่าตอนนี้น้ำพริกก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งหม้อไว้รอเลย ครับ
ค่ะเดี๋ยวต้องไปก่อนเนี่ย
อืมเราน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ ที่เอา ลาบจิ้นฟานลงไปเนี่ยเสียดายเอาไอแพดถ่ายมันเสียงเบา ชัดกับบอกใครชัด <laughs> เอาซื้อจิ้นฟานจากลำพูน
อ๋อ
ใส่กิ่งแล้ว
อืม
เก่งเลยค่ะ
น้ำเดือดแล้วนะครับ พริกกับตะไคร้ลงไปเลย แกงหางไหวนะครับ ใส่ปลาดุก
มันเดือดเขาใส่ทั้งไว้ก่อนกับแปบก่อนนะ
อ๋อครับ
ใส่ทั้งไว้เปิดแล้วห่อเดี๋ยวเขาก็เอา
ใส่
เฮ็ดหมูนี่ใส่กำลุนปลาใส่กำลุนน่ะ
อ๋อ ต้องเอาไหวกับถั่วแปบใส่ก่อน
อืม อันนี้มันนานเปื่อยทั้งไว้เนี่ย
อื
ที่จริงแปบเนี่ยเปื่อยก่อนก็ได้นะ
ม ครับ
เปื่อยแปบไม่ใส่นั่นก็นี่เขามานานเปื่อยมาเฮ็ดแต่ปันเปื่อยเฮ็ดแต่ใส่
อืม ครับ ปลาเอาใส่ที่หลังเนาะนี่เนาะ
อืมปลาใส่ทีหลัง อืม
อืม
เอาไว้ใส่ก่อน
ครับ
เอาไว้มันนานสุก
อืม
เอาไว้เปื่อยเอาไว้มันนานเปื่อย
อืม ครับลองให้หางไหวมัน เปื่อยให้หน่อยกันเนาะ
อืม
แล้วก็
เดี๋ยวก็เอาเห็ดใส่เอาปลากับเห็ดใส่
อืมนี่ปลา กับเห็ดนะครับ ใส่ที่หลัง นะครับตั้งไว้สักกำ
นี่จะใส่อัน
ครับรอให้ หวายมันเปื่อยสักหน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป
นี่จะใส่
อืมนี่นะครับต้มไว้ก่อนสักพักหนึ่ง รอหวายนะครับ ให้มันเปื่อยสักหน่อยนะครับ แล้วค่อยใส่ปลาลงไปทีหลังนะครับ อืมอันนี้ยายจวนกับ โอ้แกงฮังเลนะครับ
มันเป็นหยังค่ะมันเข็นคนเดียวมันได้นะ
อืม วันหน้า จะเอา
แล้วเขาเข็น
สูตรไปฝากมาฝากให้สักกำนะครับสูตรแกงฮังเล อันนี้ก็อร่อยนะครับ โอ้นี่สาวๆอย่างยำกุ้ง กุ้งน้ำตก
เหงา
ฮะ กุ้งมะนาว อ้าวตัวนี้หวายก็เปื่อยแล้วนะครับเราก็เอาปลาลงไปนะครับ อืม
เนี่ยกินแล้วนี่ บอลออกนะคะ
ลองให้ปลาสุกกะ
เดี๋ยวก็เอาเห็ดใส่ละ
อ๋อ
เดี๋ยวมันหดก่อน
มันต้องให้ปลาสุกปลามันหดสักหน่อย เราจะเอาเห็ดนะครับ เม็ดนี้เห็ดขอนขาว เห็ดหูหนูนะครับ มีใบชะอมเล็กน้อยซื้อตามตลาดนะครับเปิดจัดมาเป็นชุดเป็นชุด อืมนี่นะครับต้มไว้นานๆหน่อย
เดี๋ยวละ เดี๋ยวละป้า
ครับ เดือดขนาด อ่านี่เอาเห็ดนะครับเห็ดหูหนู เห็ดขอนขาว ชะอมครับใส่ไป ถ้าจะเหมาะขนาดนะครับนี่นะ อืม รับรองสูตรนี้ไม่อ้วน นะครับ เดี๋ยวก็ปรุงเนาะ เดี๋ยว
เดี๋ยวผักชีฝรั่งใส่ด้วยหน่อย
อ๋อใส่ผักชีฝรั่งตัวนี้นะครับ
มันจะ
เดี๋ยวจนหมกปรุงเหมือนเดิม <laughs> ใส่รสดีไปนิดหน่อย นะครับ ครับได้คือผงชูรสใส่ไปเห็นหน่อย ครับ อืมเนาะขนาดนะครับแกงหางไหว อ่าที่เตรียมก็คือผักชีฝรั่งนะครับใส่แห่หน่อย จะได้หอมนะครับ วันนี้เอาสูตรเมนูง่ายๆนะครับ แกงผักแกงไหม้แกงหางไหว
อย่างเมืองเมือง
แกงเมืองเมืองมีผักอย่างก็ใส่ไป <laughs> ลำไปเห็นแบบนะครับ
อืมสุกละ
อ่า สุกแล้วเนาะ
อืมสุกละ
เอาละครับเรียบร้อยปิดแก๊สเลย ยายก็จะเอาผักชีฝรั่งใส่หน่อยนะครับ
เราใส่ตัวพักไปใส่จานไปมันบ่หอม
อ๋อ
ใส่กำลุนให้มันหอม
ครับ โอเคเรียบร้อยนะครับหนึ่งเมนู แกงหวายนะครับใส่ผัก ถั่วแปบ
อืม
อืม
ตักจิ้มก่อน
อ่ามาจิ้มนะครับยายถึงเหมือนตามาอยู่
อืมตามอยู่
<laughs> ขากล้องก็ลืมโทรศัพท์ก็เสียโอ้สารพัดตรงนี้ โอเคนะครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกเอาสูตรของยายจวนมาฝาก แกง หางหวายนะครับใส่ปลา ใส่ผักหลายๆอย่าง นี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับชีวิตคนบ้านนอกกับช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับ เมนูหน้าเดี๋ยวจะปาไปทางใดหรือจะปาไปเอียงทางใดนะครับผมคอยติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับนะครับที่เข้ามาดู ทั้งเก่านะทั้งใหม่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ คลิปนี้ตัวอีกก่อนนะครับสวัสดีครับ